โอ้ กลับมาที่ เอ็ม ดับเบิลยู Game Casting นะพบกับเกมเกมอะไรวะเนี่ย What the hell เกมนะครับ โอเค เรามาเล่นกันเลย ไข่เล่นมาเวลสิบกลางไม่เอา เอา อันนี้ไอตัวด้านขวานี่คือตัวละครเหรอใช่ไหม ฮะ นะ แล้วไอใบนี้มันคืออะไรเนี่ย มันคืออะไรบ่งบอกถึงระดับความยากหรือไงกันครับ เออดูทรงแล้วน่าจะใช่นะครับ อ้าว จัดไป อ้าว ขนของอะไร อ้าว Who are you คุณคือใครเนี่ย อ้าว แล้วเจ๊คนนี้คือใคร เราไม่สนใจนะครับ เราจะข้ามไป แล้วข้ามไงวะ อ่า เออ เออ ก็ได้ ฟังก็ได้ เอาไม่ฟังแล้ว อะไรเนี่ย มาเราไม่สนใจอะไรครับ อ้าว เอามีด่านให้เลือกด่านเลียวซะด้วย อะไรเนี่ย ยืดไปแล้วเว้ย ฟันไงวะ เอาเอาเอาไปพุ่งชนเขาอีก เอา เอาพอดเกม เอาผิด เอา อันนี้อะไรเนี่ย เอาโดดเว้ย โดด โดด อ่าอ่าโดด โดด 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 เอา เอา เอาเอาโดดชนค้าง อุ้ย ไปชนเขาอีกแล้ว เอาไปชนอีกแล้วแล้วฟันยังไงวะเจ๊ เจ๊ ฟันยังไง เจ๊ เจ๊ฟันยังไงครับ เจ๊ฟันไง โอ้โห กดชิป ถ้าเกิดจะลำบากขนาดนี้แล้วก็นะ อ๋อ อืม มา โอ้ มี combo มี combo ของตัวเอง combo breaker ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ฟอนแล้ว ไม่ได้ ฟัน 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 ฟันไว้ก่อน ฟันไว้ก่อน จังหวะนี้ฟัน ฟัน ฟัน ฟันอโล เฮ้ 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 ขึ้นดิ เออ ไป เอ้ย เมื่อกี้ไม่ได้เก็บของ เราใช้ความสามารถไม่เก็บนะครับ ฮึชไม่ถึง ยังไงดี ยังไงดี เอ้ย ไอ้พุ่งนี่มันใช้พร้อมกับโดดได้ไหมเนี่ย เอ้า ลองลองต้องลอง อึ๊บชิบ อ่า เยี่ยม โอ้โห หน้าตาดีอ่ะ แบบหน้าตาก็ใช้ได้อยู่นะ ไป แป๊บนึกว่าจะตกตาย ฟัน ฟัน หน้าตา โอ้ ตัวเอาเอาอะไรวะ อะไร อะไร โอ้โห หน้าตาไม่ดีเลย อันนี้อะไรเนี่ย มันคือรูปปั้นในตำนานเหรอ ฮะ รูปปั้นในตำนานเยอะเด้อ เยอะเบย เยอะเบย เออ ทำ chain combo เข้าไว้ อ้าว กำ ไปไหนต่อ ของเต็มเบย อะไรเว้ย โอ้ย ฟัน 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 สนุก สนุก คนละฟันกันแล้ว ฟัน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 คนละฟัน ยางยางอีก ยางยางอีก combo chain จะหมดแล้วเนี่ยมอนมันหายไปไหนหมดวะ จำ อันนี้คืออะไรเนี่ย What the hell อะไรวะเนี่ย ตังยิ่งไม่มีอยู่ ซื้อเฮียอะไรบ้างลูกชิ้นบวกให้พีสิบ ไม่เอาไปดีกว่าเอาเวลอัพ ไปเราไปเรียนต่อดีกว่า พุ่งไปพุ่งทะยานบินไปถุย อ้าวชน ชนชน ทาง ถ้าสะบัดนี่ดูเหมือนจะแรงใช้ได้อยู่นะเนี่ย ตวัดดาบตวัดดาบอะตวัดดาบอะตวัดดาบตวัดดาบตวัดดาบ ตวัดดาบตวัดดาบอุ้ยอุ้ย ตวัดดาบอะตวัดอ้าว อ้าวโอ้โหติดบ้องติดบ้อง อุ้ย ถ้าพูดถึงว่องข้าวหลามตัดก็ต้องเป็นอะไรวะตัวอะไรแน่ลืมแล้วช่างหัวมันครับ เราจะไม่สนใจกับเรื่องที่ผมพูดไปนะครับ ไปไปไปเอ้ย ไปไปไปโอ้โหโอ้โห ไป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  ไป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  ไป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  โอ้ยยับปะเจ้าเฮ้ย อ้าวแล้วกูจะแกะการข้างบนไง พุ่งไว้ก่อนจังหวะนี้พุ่งไว้ ไอตัวนี้ เออไกลละไป อ้ออ้าว เดี๋ยวรอมันเดินไปก่อน นี่สเต็ปดีอะหน้าหน้าตาดีอะ หยุดสักทีเถอะเออได้ค่าแล้วเว้ยไปไปเดินกันยาวๆไปเลยอ๋อ ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย หินเมนนะครับเอาไว้บวชนะครับเอ้ยอ้าว มันหลอกกูเว้ย เออ หน้าตาดีอะ หน้าตาดีอะหน้าตาดีหน้าตาดี หน้าตาดีอ่ะอ้าว หมด เชนหมดเลยโอ้โหเก็บมาตั้งนาน เอาเอาเอาตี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  ยางยางอีกยางอีก วู้ฮู้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยชนชนชนเอาชนเอาตายตายเอาตาย เมื่อไหร่มันจะตายนะกูอยากรู้จังเลยตัวนี้ จะถึกเกินไปนะบางทีถึกให้มันมีขอบเขตหน่อยดิ ฟันหน้าสะบัด อีกแล้วเหรอ กูไม่มีตังยังมึงก็ให้กูซื้อจังวะ อะไรวะเนี่ย อยากได้ปลอกคอ ไป ผมตั้งชื่อมันว่าอินุยาชะแล้วกันนะตัวนี้ นะมันเหมือนเหมือนดีแต่เป็นแค่ตัวเมียนะครับเป็นตัวเมีย อุ้ย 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 สัตว์ อินุยาชะเพศเมียนะครับ หน้าตาก็ใช้ได้อยู่นะ อ่าลงมาอ้าว what the fuck โอ้บอสเหรอกระจอกครับบอสนะมาเจอนิวยาชะนะดัดเขี้ยวตีวิญญาณนะว่าไงอ้าว มึงปล่อยอะไรวะอู้หู what the hell what the hell โอ้ย แรงว่ะบอกได้คำว่าแรงเลย เอาเอาเออเลยกูเออเลย นี่นี่ใช้คอมโบใช้คอมโบเออเฮ้ยอันนี้ก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้ เข้าข้างเข้าข้าง อุ้ย มึงปล่อยกันอย่างนี้ได้ด้วยเหรอวะ แล้วกูจะกันกระสุนมันยังไงนะครับนะ อ้าวไปไหนอะโอ้โหโดดเพ่นพ่าน เห็นโดดก็มี โดดซ้ายโดดขวาเลยสัตว์เอาให้งง ไหนมาโอ้โหหลบนี่นี่ใช้ได้อยู่อะ ฟันฟัน ฟันอุ้ย หลุดหลุดคอมโบหลุด ฟันฟันฟัน ฟันอุ้ยเอาเยอะเอาเยอะ ฟัน โอ้ยหลบไม่ทันฟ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 ันเอาเอายาอย่าอู้ โอ้โหวิ่งผ่านวิ่งผ่านวิ่งผ่านเหรออู้อย่าอย่าบอกอย่าวิ่งมาทางนี้อุ๊บหลบกระสุนก่อนอ้าว เฮ้ยโอ้โห อือโอ้ไอ้สัส พ่อตายอี วัดเดว ยังยังอีก หลบไงครับบัดทีนี้ หลบไง เดิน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 ผ่าน ยางยางอีก ให้กูหลบไงครับ ถามความเห็นสักคำยังว่าให้กูหลบยังไง เออโอ้ยเลือดเหลือสาม พุ่งเลยตัดพุ่งดีโชคจะตายอ่ะ โอ้โห ยังไงดี ยังไงดีเนี่ยฮะไปไหนไม่ได้ยี่ติด ฟันฟันไอ้เหี้ยฟันฟันเออเออไกลละไป โอ้โห รีทายได้ไหมเนี่ยขอสักหน่อยแล้วกันนะ เมื่อกี้เป็นการซ้อมมือ เดี๋ยวกูต้องมาเริ่มใหม่ตั้งแต่หนึ่ง ไม่ใช่ โอเคงั้นเราเวลาเคลียร์มอนก่อนเอาเวลก่อนนะ ไม่มีโอ้ไม่มีเวลสู้บอสอย่างก็เงี้ยแหละโอ้โหนะเหมือนเราไปตีคองอะไรประมาณเนี้ยไม่มีเวลอะเอาไปสู้เขายังไงอะไปคนเดียวด้วยเนี่ยโอ้ หน้าตาดีเลยอะถ้าเกิดฆ่าได้คือหน้าตาดีมากเลย ไป ยางยางอีก อุ้ยชน พุงแม่งเลยสัตว์มันไส้ ช้อปปิ้งอีกไหมมีอะไรช็อปช็อปให้กูช็อปบ้างกูอยากรู้จริงเลย เอาเขาปั้น เอาฟันดีครับฟันฟันฟันสนุกอ่ะ เขาปั้นเก็บโอ้โหเลือดเต็ม มันคืออะไรครับ เดี๋ยวเราเก็บตังค์ซื้อเฮียนี่นะครับ มีการใช้ เอส พี ด้วยเว้ยโอ้ มึงมึงก๊อปปี้มาจากไหนนะครับกูอยากรู้จุง ไปลงมาอ้าวบอสอีกแล้ว ที่เดิมเลยไม่อยากฟังมึงพูดกูแปลไม่ออก มามึงโดดมา โดดมาเลยเออนั่นแหละมาโดดให้กูฟันโดดให้กูฟันโดดให้กูสนุก โดดให้กูสนุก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 โดดให้กูฟัน เอาไม่ปล่อยมาแล้วเลย มายางยางอีก หลบไงวะเนี่ย เออ เอากูว่ากูหลบแล้วนะ เพ่นพ่านเหรอเพ่นพ่านเหรอไอสัตว์เพ่นพ่าน
เก้ง ได้ยินไหม โอเคไม่ได้ยินจบ
ฮัลโหล อ่ะเมื่อกี้อะไรก็ช่างหัวแม่งนะครับมาเรามาต่อดีกว่า ฟัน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 ไอ้เหี้ยฟัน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  ฟันสนุกจุงเบยฟันเนี่ยฟันสนุกจุงเบย โอ้โหเจ็บดูทรงแล้วน่าจะเจ็บหนัก ยางยางอีกโอ้พินพานพินพานแล้วไงมึงเพ่นพ่านเหรอมึงเพ่นพ่านเหรอ เพ่นพ่านเพ่นพ่านไอสัตว์เพ่นพ่าน อุ้ย โยบล้อม โอ้ เออโอ้โหวิ่งวิ่งชนกันใส่กูอีกอืมฟันแม่งเลย เย็ดเข้เย็ดเข้ เดี๋ยวกดกดกดแซดกระโดด อุ้ยอู้อู้อู้ อะไรวะเนี่ยอุ้ยชนชนชนโอ้กูยอมตายยอมตายไร้ศักดิ์ศรีแอะ พอจบไว้แค่คลิปหน้าแล้วกันบาย